เฮ้ย นี่แม็กแอนแต้
ไงครับตัวนี้ ไอ้เกียบไม่ใช่เลยเกียบ
โอ้โหยาวไม่ชอบ
ไอ้เกียบนะ
อย่าจงกำลังมามา
นั่นแหละแกเอาหมกมาหนึ่งนะเถอะเนี่ยนี่แค่นี้แหละ
หนักไหมพี่นนท์
บอกให้ดีได้
หนักมาก
ก็ตอนจะปงมาคนเดียว
เอ็นเอา
ดักนิด
เนี่ยแฟนตู่มึงเอาเปล่า
ยอดยอดโอ้พอดีเราฝืนจมพลาดเลย
อันนี้ไอช่อนเหรอหรือว่าอะไร ช่อน ได้แล้ว
ไอ้ท่านตัวถึง
ต้องทางนี้
ถ้าเรามึงเทอ่ะเจอต้องคัดออก
ไม่ไม่เห็นยังไม่เห็นเลย มันเงียบไอ้ช่อนไอ้
กูบอกแล้ว
ที่ไอ้เนยอย่าเดินลงไปในน้ำนะตอนนี้
กูบอกแล้วว่า บ่อเนี้ยเยอะบ่อนั้นละไปช้อนเยอะแกบอกอุ้ยบ่อนี้ไม่ได้
ก็ไม่เคยมี
ทุกปีมันอย่างนั้น
แล้วก็
ก็เมาให้มันละห้าพันมันให้เองอ่ะพวกสุดท้ายต้องลดให้มันเลยพันห้า
กับ แล้วก็
มึงว่าไงไอ้กิน
แต่เราก็ไม่เคยมาดูนะว่ามันได้แต่มันโคตร
กี้นะก๊อฟบอกว่าอะไร
ฮะ
ไปก็ไม่มีปลา
กี้นะก๊อฟบอกว่าอะไร
พวกจะเดินไปในน้ำปลาแค่แย่มันมีตับ
แต่อีอีปีนั้นขโมยมันเยอะ
เราไปปล่อยก่อน เราก็ไม่รู้นะมันพูดนะ
ปลาช่อนไม่เปิดอะเดี๋ยว
มายัง
มาตอนเช้ามองไปแค่
ไป
ไปนี่
โอ้โหมีมีขาตั้งด้วยเว้ย
อ้าวเออลุยตรงไปนะไม่รู้ว่า
ปลาช่อนใส่ถังเลยเว้ยไปเก็บใส่นี่
โอ้แรงอ่ะ ยืนนะอย่างร้อนอ่ะ
แต่เขาหาว่าซื้อมาบ่อย อ๋อไม่มาเป็นแพ
ปลาช่อนยักษ์ครับ
ไม่เห็นไม่เห็นนี่นี่ลูกชาย
เบิร์
ได้เลยได้เลย
ลูกชาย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 แสนรวย
ไอ้นู่นเองอะถ้ามันเองล็อก
ของยายานานเนี่ยเฮ้ยอย่าแฝงกูโดนเตะอย่าแฝงกูโดนเตะนะ
ชอบเร็วๆ
น้ำรถแพสอง
โอ้โหเต็มเต็มเลย
ตัวยาวน่ะลองถ่าย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้แหยง
เนี่ยนี้มาถ่ายมัน
ไอ้ใหญ่ไอ้แหยงไอ้
นี่นะครับ ไอชอนตัวไปเรื่อยเลย
แหยง ไม้แบบไม้กิ่งไม้
กินเจอแล้วถ่ายเลยนะ
เออเอ้
ถ่ายเออถ่ายเลย
ย ไอ้ดูด ไอ้บูดไอ้ดูดปลาดุกเฮ้ยปลาดุกปลาดุกนอกปลาดุกนอก
ปลาโดด
ไอ้ดูตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
อะไร ไอ้ช่อนห่าไม่เจอมีแต่ตะเกียบ
ปลานิล
โอ๊ต
ไอ้เกียบอะเริ่ม
ไปแล้วไปลง
โอ๊ต
ร่วงแล้ว
เออ
นี่ไง
ไปเอามา
ตัวเบลเลอร์เลยตัวล้มโลมั้งขึ้นเลย
ลืมถ่ายไม่ถ่าย
โอ้ไอ้ไอ้เราจะแตกเลย
โอ้นี่นี่นี่วิ่งมาจุดเลยนะครับ
ตอนนั้นไม่ใหญ่ไงที่จับเมื่อกี้ ดูในหลังนี่ตัวอันนี้นี่วิ่งมาวิ่งมาโอ้ยอันหนึ่งพ่อตัววิ่งสองปลา
คอลูกคอตัว
โอ้
นี่นะครับ ตัวใหญ่ไปเลยเลยนะครับ
มานี่แล้วเปิดเปิดวับ
ได้แล้วที่ร้อนที่มันมัน
ช่อนสามภาพอยู่เปล่าไม่รู้
เยอะมากครับ นี่ครับ ดูเลยครับผม
อ้าวอ้าวดูหน่อยดูหน่อยเปิดเปิดเปิด ดูเปิดดูกันหน่อยว่ากระสอบอะไร ดูมา
โอ้นี่ปลานิลครับนี่ปลานิลครับผม
วันนี้ไปแล้วห้าร้อยห้าร้อยกิโล
ปลานิล
นี่นี่ตัวเล็กที่สุด
ไหน
กระโดดลูกกระโดดเลย
นี่ลูกกระโดด
นี่ครับ ลูกชะโดครับผม
ต้องเอาจากไข่
นี่นี่ลูกมันนะครับ ตัวนี้
ถ่ายถ่ายไปดู
ในถุงนี่ลูกมันหมดเลยครับ
มาดูถ่ายมามาดู
ถ้า ถ้าแม่มันนี่ครับ
ลูกกระโดด
จะตัวประมาณขานี่นะครับผมประมาณขาเลยครับ
ปลาปลามาจากเมืองนอกนะ แล้วเข่งเลย
อันนี้แค่ลูกมัน นี่ครับชะโดยักษ์ครับ อันนี้ลูกมันนะครับนี่ครับ ลูกมันตัวขนาดนี้ครับ นี่ครับดูในถุงนี่ครับผมนะครับ
โอ้โหนี่คนนี้ยังไงนึกไป
อืมปลานิล
กินเนี่ย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้
ขยงขยง
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น
ขยงปรากฏเอาลูกขยงได้ไป
ปรากฏกระโดดอย่างเงี้ย
โอ้โหจะโดนแล้วครับนี่ครับ เยอะมากครับ
นี่นี่ ลงล่างลงล่าง
นี่มาเหมาแค่
เอาลูกมันลูกมันโชว์ลูกมันโชว์
เหมาบ่อแค่สองพันนะครับ เราขายได้
นี่กระเลดเอ้ยกระแลดนี่
หลายหมื่นนะครับ